สำหรับเครื่องดนตรีประกอบซอล่องน่านชิ้นที่2สะล้อนะครับ สะล้อที่ใจประกอบซอล่องน่านนะครับจะเป็นสะล้อก๊อบนะครับสะล้อก๊อบ สะล้อของตัง ภาคเหนือเขาจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับสะล้อ หนึ่งก็คือสะล้อกลม นะครับสองก็คือสะล้อก๊อบนะครับ สะล้อก๊อบ ก็คือลูกนับหรือว่าบาร์ที่ใจกำหนดเสียงต่ำสูงนะครับซึ่ง สะล้อก๊อบเนี่ยก็จะมีการ ดัดแปลงมาจากสะล้อกลมนะครับโดยเทียบ ระดับเสียงจาก ปิ้นที่อธิบายไปในขั้นต้นนะครับ สะล้อก๊อบนิยมใจมาในวงซอล่องน่านก็ประมาณ40 กว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในสมัยอดีตเนี่ย สะล้อที่ใจประกอบซอล่องน่านก็ยังเป็นสะล้อกลมนะครับสะล้อกลม ตั้งเสียงนะครับการตั้งเสียงสะล้อกลมในสมัยโบราณก็คือเสียงสายเอกเป็นเสียงซอนนะครับเสียงสายทุ่ม นะครับเป็นเสียงโดนะครับก็คือลูกสามนะครับ แต่ปิ้นที่ใจ สมัยก่อนก็คือเป็นปิ้นลูกซีนะครับการตั้งเสียงลูกซี ตั้งเสียงจะซับกันนะครับ ปิ้นลูกซีก็คือเสียงสายทุ่มก็จะเป็นเสียงซอน เสียส่วนสายเอกก็จะเป็นสาย เสียงโดนะครับ ส่วนสะล้อก๊อบในสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะตั้งเสียงโดยยึดเอาปิ้นนะครับเป็นหลักก็คือจะมีเสียงที่เหมือนกันเสียงสายทุ่มเขาก็จะตั้งเสียงว่าเป็นเสียงซอนนะครับเสียงสายเอกนะครับเขาตั้งเป็นเสียงโด นะครับ สะล้อก๊อบพึ่งมีมา ด้วยการนำเข้ามาของป่อครูสวิงยาธนะนะครับหรือว่าป่อจันติบ บ้านม่วงใหม่นะครับอำเภอภูเพียงในปัจจุบันนะครับแต่ก่อนก็คืออำเภอเมือง ของจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งป้อสวิงยาธนะเป็นจังปิ้นของป้อครูคำผายนุปิงอดีตศิลปินแห่งชาติตันได้ไปซ้อที่เมืองแป้นะครับได้ไปหันที่เมืองแป้ ว่ามีการ ประดิษฐ์การใจ๊สะล้อก๊อบ โดยผมก็ได้เฮียนฮู้จากป้อครูผมก็คือท่านป้อครูอินซวย มูลทานะครับ แกก็ได้เล่าหื้อผมฟังว่าป้อครูสวิงเนี่ยเป๋นคนนำเข้ามาเผยแพร่ เมื่อประมาณปี๋ พ.ศ. 2514 หรือว่า 2515 จากก๋านศึกษามานะครับ สะล้อก๊อบเนี่ยง่ายต่อก๋านฝึกฝนนะครับ เพราะความชัดเจนของก๊อบของจ้องเสียงเนี่ยสามารถหื้อเสียงตี้แน่นอนกว่าสะล้อกลมนะครับ เพราะสะล้อกลมเนี่ยก็จะบ่มีก๊อบ บ่มีตั๋วเลขตี้จะก๋ำหนดได้นะครับว่าเสียงโดอยู่ตรงไหนตี้แน่นอน เสียงเร มี ฟา ซอลอยู่ตรงไหนตี้แน่นอนนะครับ ส่วนสะล้อก๊อบเนี่ยก็จะมีก๊อบเป๋นตั๋วก๋ำหนดขั้นบันไดเสียงว่าเสียงโดต้องอยู่จุดนี้ เสียงเรนะครับ อยู่จุดนี้ เสียงมี เสียงฟา เสียงซอลนะครับ ส่วนสะล้อกลมบ่มีบันไดเสียง บ่มีตั๋วก๋ำหนดว่าเสียงโดจะต้องอยู่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะครับ ก๋านฝึกฝนนะครับ ก็สะล้อก๊อบก็จะทำได้ง่ายกว่าสะล้อกลมนะครับ ส่วนสะล้อกลมเนี่ยก็ต้องใจ๊ความสามารถ ความมีพรสวรรค์ ความมีพรแสวงของผู้ตี้จะต้องศึกษานะครับ ก๋านฝึกฝนเนี่ยจะยากกว่าสะล้อก๊อบนะครับ ต่อไปนะครับ เทคนิคก๋านสีสะล้อก๊อบนะครับ สะล้อก๊อบก็จะประกอบด้วยตั๋วสะล้อนะครับ ส่วนตี้ 1 2 คันชักนะครับ คันชักหรือว่ากงสะล้อนะครับ กงสะล้อ คันกงเนี่ย เฮาก็จะทำมาจากไม้เนื้อแข็ง ไม้ไผ่ หรือว่าไม้เนื้อแข็งอย่างอื่นได้นะครับ ไม้ประดู่ ไม้สัก ในส่วนตี้ 2 ของกงสะล้อก็คือ สายสี ตรงสายสีนะครับ สายสีก็จะทำมาจาก ปัจจุบันก็จะใจ๊เส้นใยสังเคราะห์หรือว่าสายเอ็นนะครับ สายเอ็น สายเบ็ดนะครับ เบอร์น้อยๆ นะครับ ประมาณเบอร์ 20 เบอร์ 25 นะครับ ถ้าเบอร์ใหญ่ไปก็จะหื้อเสียงตี้กระด้าง หรือว่าเสียงตี้จะบ่ใสนะครับ ในส่วนตี้ 2 นะครับ ตั๋วสะล้อนะครับ ตั๋วสะล้อ คันทวนนะครับ หรือลำตั๋วสะล้อเนี่ย ก็ทำมาจากไม้เนื้อแข็งตี้นิยมใจ๊กั๋นนะครับ ก็คือไม้สัก ไม้ประดู่ ไม้เก็ด หรือว่าไม้ชิงชันนะครับ ส่วนกล่องเสียงนะครับ กล่องเสียงก็จะทำมาจากกะลามะป๊าว กุ้งมะป๊าวบ้านเฮานะครับ ลักษณะตัดนะครับ เฮาจะตัดตรงหัว ตรงก้นนะครับ เฮาบ่ผ่าซีกผ่ากลางนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นตาดนะครับตาดสะล้อทำมาจาก ไม้ เนื้อแข็งนะครับ ที่นิยมส่วนมากก็จะเป็นไม้สักไม้ประดู่ไม้ขนุนแล้วก็ไม้มะค่านะครับ สะล้อนะครับ เป็นเครื่องดนตรี เครื่องสีนะครับมีอยู่2สายด้วยกันนะครับ สายที่อยู่ตั้งนอกนะครับสายเอกนะครับ เขาจะตั้งเสียงว่าโดเหมือนกับปิ้นนะครับ ส่วนสายที่อยู่ตั้งในตัวเขาเนี่ย นะครับสายทุ่มนะครับเขาจะตั้งเสียงว่าซอนนะครับ ซอน นะครับซอน โด นะครับ ต่อไปนะครับเทคนิคการ ฝึกเบื้องต้นนะครับเขาจะใจตรงส่วนโซนของสะล้อนะครับหาตีแน่นๆนะครับตี มั่นคงนะครับด้วยท่านั่งนะครับท่านั่งเนี่ยเขาจะ สำหรับตอนที่ฝึก เบื้องต้นนะครับ เขาจะใจนั่งท่านั่งคัดสมาธินะครับโดยใจตรงส่วนส้นของสะล้อเนี่ย ครับใจศอกขาหนีบไว้นะครับหนีบไว้เพื่อบ่ให้มัน ไหลนะครับ ให้ความมั่นคงนะครับ ต่อไปนะครับส่วนตีมือที่ใจจับนะครับส่วนมือที่ใจจับ เขาก็จะคว่ำฝ่ามือนะครับคว่ำฝ่ามือลงกับปื้นนะครับ โดยใจนิ้วหัวแม่มือนะครับกับนิ้วจี้หนีบไว้เบาๆนะครับหนีบไว้พอประคองบ่ให้โยกนะครับบ่ให้มันล่มนะครับถ้าเขาจับแน่นปุ๊บเนี่ย มันกลับบ่สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ง่ายๆนะครับมันก็จะทำให้การเล่นเขาเนี่ย บ่ลื่นไหลนะครับเขาก็จะจับไว้ กำรวมๆนะครับพอที่จะให้มือเราเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงนะครับ ต่อไปนะครับการเทคนิคการกดนะครับเขาจะใจปลายนิ้วนะครับส่วนที่เป็นปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วนะครับ เหมือนกับที่เขาใจกดปิ้นนะครับใจปลายนิ้ว ลักษณะนิ้วงองุ่มลงมานะครับงองุ่มลงมา เขาจะบอกกด จนนิ้วนี่แอนแง่นเกินไปนะครับแอนแง่นเกินไปเนี่ยหมายถึงว่าเขากดแห้งเกินไปนะครับการกดแห้งเกินไปเนี่ย 1เขาจะเจ็บนิ้วนะครับ2การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเขาจะเลื่อนขึ้น ยากนะครับมันจะฝืดนะครับเพราะฉะนั้นการน้ำหนักการกดนิ้ว เขาจะกดด้วยน้ำหนักตีพอดีนะครับ กด สายเสียงสายลวดเนี่ยนะครับ มันแตะกับตัวลูกนับ นะครับพอให้สายลวดกด ติดกับลูกนับนะครับเขาจะบอกกดแน่นเกินไปนะครับ ด้วยตำแหน่งกด เขาจะบอกกดกลางจ้องนะครับเขาจะเลื่อนมือลงไปเกือบถึงลูกนับนะครับโดยที่เขาจะบอกกดตรงลูกนับนะครับถ้าเขากดตรงลูกนับปุ๊บ เสียงมันจะทึบเสียงจะบอกไพเราะกังวานนะครับเขาจะขยับมือขึ้นมานิดนึงนะครับน้อยหนึ่ง ทุกตัวโน้ตนะครับทุกตัวโน้ตบอกว่าโดเรนะครับมี ฟา ซอนนะครับใจให้ครบ4นิ้วเหมือนกับปิ้นครับ และเราจะเล่นได้ด้วยความลื่นไหลนะครับถ้าเราใจได้1นิ้วหรือว่า2นิ้วเนี่ย เราก็จะ บ่สามารถเล่นด้วยความลื่นไหลได้นะครับพยายามฝึกให้ได้ทันใดที่ฝึกได้4นิ้วเนี่ย ก็จะมีความได้เปรียบนะครับมีความได้เปรียบ สามารถเล่นได้พริ้วไหวนะครับกว่าคนที่เล่นได้1นิ้ว2นิ้วนะครับอย่างน้อยขอให้ได้3นิ้วนะครับได้3นิ้วต่อไปครับ เทคนิคการวางขันจักรเราจะวางด้วย ให้ได้มุมฉากนะครับ90องศาเราจะบวางเฉียงขึ้นหรือว่าเฉียงลงแบบนี้นะครับ โดยใจสายเอ็นสีตรงนี้นะครับ ให้ปาดกับ กะลามะเป้านะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ได้มุม90องศา ซึ่งจะมีผลต่อเสียงนะครับเสียงที่ได้มาก็จะมีความ ไพเราะกังวานนะครับบ่เพี้ยนนะครับ ถ้าเรา ขึ้นตังบนนะครับชักลงขึ้นลงตังบนหรือว่า แตงลงตังลุ่มแบบนี้นะครับจะให้เสียงที่ บ่มีความ นิ่งนะครับบ่มีความแน่นอน ของระดับเสียงนะครับด้วยนะครับด้วยข้อมือนะครับข้อมือในการจับคันชักก็มีผลต่อระดับเสียงที่ออกมา คนไหนที่มีข้อมือนะครับ ข้อมือตีอ่อนนะครับเสียงตีออกมาก็จะมีความไพเราะพริ้วไหวถ้าคนไหนที่ข้อมือตรงนี้กระด้างนะครับเสียงตีออกมาก็จะกระด้างนะครับ ตอนนี้ข้อมือแข็งกระด้างนะครับเสียงตีออกมานะครับ ถ้าหากข้อมือเขาอ่อนนะครับข้อมืออ่อนเสียงที่ออกมาก็จะมีความพริ้วไหวความไพเราะกว่านะครับ ต่อไปนะครับ การสีนะครับการสีโดยทั่วไปแล้วเราจะ สีสายเอกหรือว่าสายที่อยู่ตั้งนอกเขาเป็นหลักนะครับจะมีบางตัวโน้ตนะครับที่เป็น เสียงต่ำเขาก็จะใจ สายทุ่มหรือสายตั้งในเนี่ยนะครับ ต่อไปผมจะสีสายเอกก่อนนะครับสายเอก นะครับ ต่อไปเป็นการสีสายทุ่มเนี่ยเขาจะใจด้วยใจข้อมือบนนะครับใจข้อมือตรงนี้นะครับเป็นตัวบิดหน้าสล้อนะครับบิดหน้าสล้อ เฉียงพอประมาณนะครับเราลองก้มสังเกตดูว่า สายสล้อเขาเนี่ย แตะกับสายสีหรือยังนะครับสายคันชักนี่นะครับ แตะได้พอดีนะครับเขาจะบ่หมุนเกินถ้าหมุนเกินปุ๊บเนี่ย สายคันชักสายสีเนี่ยมันจะไปโดนตรงคอสล้อที่ส่วนที่เป็นไม้นะครับ ก็จะบ่เกิดเสียงนะครับ เพราะฉะนั้น จากสายเอกเนี่ยเขาใจข้อมือบนบิดหน้าสล้อพอประมาณนะครับให้ได้ระดับนะครับ ด้วยตีมือที่ถือคันชักเขาจะบ่โยกเขาจะบ่โยกไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังนะครับ มือที่ถือคันชักเขาเนี่ย เขาจะถืออยู่ระดับ หน้าตักนะครับจากเข่าซ้ายไปเข่าขวาตลอดนะครับซ้ายขวานะครับเขาจะบ่แตงไปตั้งหน้านะครับเขาจะบ่ชักไปข้างหน้า หรือว่าชักมาข้างหลังจะนี่นะครับ ส่วนที่จะขยับก็คือข้อมือซ้ายนะครับข้อมือซ้ายที่จับตัวสล้อเนี่ยนะครับเขาจะบิดสายหา นะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากศึกษาอยากฝึกฝนก็สามารถเข้าไป ตามแหล่งเรียนรู้ที่ท่านสะดวกหรือว่า ติดต่อมาทางสมาคมศิลปินขับซอล้านนานะครับขอเชิญทุกท่าน รับชมรับฟังการสาธิตสล้อ ประกอบซอล่องน่านในแต่ละทำนอง ได้เลยครับ